ครับ เดี๋ยวลงกันครับผม <laughs> นะครับผมเซลบิ๊กนะครับตั้งคัดถ่ายประมาณนี้แหละนะครับผม นะครับปลายผานนะครับผมเล็งใส่กับบางดอกยางฝั่งนี้นะครับผม นะครับมันจะพอดีนะครับแต่ส่วนปลายผานฝั่งนี้นะครับให้อยู่กลางดอกยางนะครับ ฝั่งขวามือนะครับผมขวามือนะครับ ใบผานเนี่ยมันอยู่ ปลายมันนะครับนี่ให้มันตรงกับตรงนี้ มันจะพอดีนะครับมันจะบ่ห้ามโหดนะครับ ส่วนคัดท้ายนะครับ ผานยี่ห้อ KK นี่เซลบิ๊กจะเร่งนะครับผม มันซื้อกับบังดอกยางฝั่งนี้ฝั่งซ้ายนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับผมเซลบิ๊กเอาเครื่องหนึ่งเลย นะครับจับเครื่องเดียวเลยนะครับ คล้ายๆอยู่แต่ว่าเฉียงกว่า แค่ยังดีอยู่นะครับคือกันทรงเดียวกันเลย นะครับ ตั้งบ่ยากครับผม แต่ว่าต้องมีผู้จับน็อตให้ <laughs> จับซอยนะครับผม นะครับเดี๋ยวมันไปล่องไถเบิ่งนะครับ เขาตั้งแล้วเดี๋ยวล่องไถเบิ่งก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นทรงใด เอาเลยครับผม เอาวันนี้นี่ นะครับเดี๋ยวไปล่องไถเบิ่งนะครับ ไถข้างบ้านเนี่ยลองมึงจะคล้องสองคล้องครับ พอแล้วก็มีคูโบต้าอยู่นะครับ เดี๋ยวลองจอห์นเดีย สุดที่สุดดีครับ40แรงมาบ่มีเทอร์โบนะครับเครื่อง2009ผาน กินซิสเต็มครับยี่ห้อ KK เดี๋ยวไปลองไทยเบิ่ง ผานหาครับพอดีมวนๆเลย ตัวนี้ เดี๋ยวลองมึงครับตัวนี้เป็นกี่ไถเก่าของกันคูโบต้าเอา50นะครับ ของพี่น้องเพื่อนนี่แหละ นะครับเดี๋ยวลองไถเบิ่งยาวๆครับ สิเป็นช่วงไหน ครับดินทรายครับมันก็สิไถง่ายจักหน่อยนึง เพราะว่ามันไถไปแล้วพร้อมละ นะครับแต่ว่าเราลองรถมันก่อน นะครับบ่มีเป๋ครับ เพราะว่าอันเวทอยู่ท้ายมันนะครับของอันผานขี้เมามัน2ก้อนนะครับมันหนัก แต่ว่าบ่ค่อยเป๋ดอกผานยี่ห้อนี้นะครับโอเคอยู่ แต่ว่าราคามันจะสูงในจักหน่อยหนึ่งนะครับแพงกว่าผานไข่ยิงหลีอีก ครับเรื่อยๆเนิบๆครับผม รอบประมาณ 1,500 นะครับซ้ำนี่ KA3 ซ่าๆเนิบๆว่าเพิ่นก็ยังบ่เคยลองนะครับผม เพราะว่าส่วนมากใช้คูโบต้ากับยันมาว่าซั่น ที่ไถเก่าเพิ่นไถไว้นะครับได้หญ้าฆ่าหญ้านะครับ เสียงนี่ดังดีขนาดครับ <laughs> เป็ดดำรอขนาดเลยครับ ดินทรายนุ่มๆครับฝนตกประจำเลย ไถไปไถมานี่ทรงลมเลยครับแนวนี้ ฟังเสียงครับฟังเสียง พานหนามันยังอยากเข้าโพดอยู่ครับ ต้องพานหนา ย่อขนาดอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ดินทรายครับแต่ว่าสิน่าจะเป็นดินเหลืองน้ำขืนม่วนนี่ ลมนี่เว้ย ขึ้นยากครับดินแนวนี้ เพราะว่าให้ตัวนี้ตอนผมมาตอนนั้นเพิ่นไถ2รอบ3รอบแล้วนะครับ ไถขายหญ้า ทรงคือจั่งไร่นาเก่านี่แหละครับ ทรงมึนๆครับ เรื่อยๆเนิบๆครับ ผานหาพอดีมอนๆครับ เขาเลิกความแล้วผานแนวนี้นะครับ แต่เจ้าน้อยหงายหลายนี่โอเคเลยครับ ผานหา แต่ผานหาบางยี่ห้อนี่มันก็อยากสั่นนะครับแต่ตัวนี้มันจะยาวพอดีเลย นะครับ คือจังขั้นผาน หาที่ผมทรงนะครับโค้งยาวนะครับคือกันเลยขนาด40นะครับคือกันเลย คือกัน นะครับโครงสร้างนี่ประมาณเท่ากัน แต่ว่ามันก็สิมีโค้งยาวโค้งสั้นนะครับพี่น้องนะครับ แต่โค้งสั้นมันก็สั่นอีหลีครับ <laughs> สั่นก็สั่นแห้งโคตรนะครับ เอาเดี๋ยวลองอีกจะคล้องครับ เพิ่นบอกว่าไอ้ที่เหลือได้ซ้อมเอาเองมาซั่น <laughs> นะครับเพิ่นเบิ่งคลิปอย่างเดียวนะครับเบิ่งแต่คลิป นะครับเบิ่งจากคลิปก็เรียนรู้ง่ายๆครับคลิปซุมื้อนี้มันก็หลากหลายเซลล์เนาะ นะครับสอนขับรถแน่นั่นนี่แน่นะครับแนะนำแน่สินะครับ เริ่มเข้ามือแล้วครับไปข้อนึงเริ่มแล้ว <laughs> ผานกรีนซิสเต็มนะครับ ตรงจิตเลยครับ ดินทราย ใส่ง่ายครับใส่ง่ายบ่มีปีดอกใส่แนวนี้ แต่ปีนะครับผมเฮาแม่นเฮาสิตั้งตรงบ่ได้นะครับเจอพวกดินเหนียวๆนะครับดินดากเนี่ยนะครับลองเบิ่งครับยี่ห้อใดก็ตามเป๊ะคือเก่า แต่ดินทรายนะครับพวกดินอันนี้ก็มันก็สิบ่เป๊ะนะครับเนาะ นะครับแต่เจอดินเหนียวครับมันสิตั้งดีปานใดนะครับมือสมังปานใดก็ไปคือเก่าครับ เป๊ะคือเก่า เจอดินดากเข้าไปนะครับผมเอ้าสำหรับคลิปนี้นะครับมันสิยาวจนเกินไปนะครับถ้าท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับผมกด Subscribe นะครับผมกดไลค์นะครับเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเซลบิ๊กเอ็มนะครับที่สำคัญครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเซลบิ๊กลงคลิปกับทุกมื้อนั่นแหละนะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเซลบิ๊กเอ็มเข้ามาได้เลยนะครับติดต่อได้ที่ครับ080นะครับผม282 9258นะครับ080 282 9258นะครับ add ไลน์ผมตามเบอร์โทรได้เลยถ้าใดที่บ่สะดวกโทรนะครับก็ คือจังเช่นอยู่ต่างประเทศสินะครับมันก็ต้อง add ไลน์เขามาคุยกันเอานะครับผม นะครับส่วน Facebook ครับผมก็จะซื้อนะครับผม Facebook เซลบีเอ็มซื้อนะครับผม Big Tractor จอห์นเดียคือกันนะครับซื้อคือจัง YouTube เลย นะครับพิมพ์เข้าไปปุ๊บก็สิเห็นหน้ารอๆในเฟซเลย นะครับผมเอานะครับผมกับสำหรับคลิปนี้นะครับมีประมาณเท่านี้ละนะครับ ถ้าในที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด subscribe แน่ๆนะครับผมที่สำคัญครับอย่าลืมกดติดตามนะครับช่องบิ๊กเทรกเตอร์จอห์นเดียร์ไว้นำแน่สำหรับคลิปนี้นะครับเซลบิ๊กบ่มีหยังหลายนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม